ที่ตอนจะไปดูไอ้นั่นโชว์แล้วมันมีไง
ไอ้ที่เสียตังค์อ่ะไอ้ที่เสียตังค์อ่ะ
อยู่ที่อาโจ
อันนี้ใช่อยู่ที่อโศกอ่ะ
อืม
กล้องอันนี้ถ่ายใต้น้ำได้ใช่ไหมครับพี่ต้องครับ
ใต้น้ำก็
การกระแทกได้สามเมตร
ใต้น้ำใต้ในน้ำในน้ำเพราะใต้น้ำเป็นขี้ดินหมดดินหมดแล้ว
โดนโดนโดน
เอ๊ะมีอะไรพูดถึงอันหลังมั่งเดี๋ยวจะส่งข่าวอันหลัง
เงียบวน
How are you? I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you.
โอไฮโยโคสมัต
ไม่ใช่
คนนี้ที่ว่า
ของบังวะ
ผมบังว่าไล่ไปเรื่อยเลยไล่ไปเรื่อยเลย
เอาไล่ไปไล่
มันต้องถูกสักคำเรา
เออพ่อแล้วพ่อไปเจอคนญี่ปุ่นอาริงาโต
พ่อก็เปิดประตูออกมาเลยกะว่าจะทักแบบว่าสวัสดีเขาแหละเพราะมันเช้าตูเปิดประตูหน้าต่างรถไฟมาเลยสายมรณะปื๊ดญี่ปุ่นยืนถ่ายรูปอยู่อาริกาโต
ขอบคุณเลยวะ
ฝรั่งงงเลยขอบคุณอะไรกูวะ
ลาก่อนนะ
ญี่ปุ่นบอกว่าพ่อมึง อ้าวคนไทยนี่หว่า